น้องเบสนะคะ น้องเบน น้องชัดชน น้องเบส น้ำอ้อย ข้าวจี่ น้องน้ำตาล น้องแป้ง น้องวิ <laughs> ให้เป็นน้องนำได้สู น้องวิ แล้วก็น้องจินนี่ น้องไทม์นะคะ น้องมาร์ค ฝากในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากน้องๆรุ่นนี้ด้วย แล้วก็เฮายังมีน้องๆนะคะ ฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่น 1 อีกหลายผู้หลายคน 16 คนค่ะพี่น้อง มาเติม มาเติมให้กำลังแรงใจของทีมงานเสียงอีสานนำแน่เด้อ และล่าสุดนะคะ ทายาทเสียงอีสาน ทายาทแม่ใหญ่นกนะคะ เอิ้นว่าย่านกเนาะแม่เนาะ
ย่านก
ค่ะ น้องไดมอนด์ ฤทธิไกรค่ะพี่น้องนะคะ ลูกพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
ฝากลูกฝากหลานฝากทายาทเด้อพี่น้องค่ะ นะคะ ให้กำลังแรงใจแน่ค่ะ เอ้า
ครับผม
ย่ากับหลานอุ่นอัวกันอยู่บัดที่นี่
อะไรก็ย่า
เอา คือว่าไดมอนด์คนเดิม
เออ หัวใจเดิมบ่
เออ หัวใจเดิม มันแม่นอีหลีติ ซั่นดอก กำลังเหลียวเบิ่งอยู่ คือซ่องสิเปลี่ยนไปแท้ซั่นดอก
เอา บ่เห็นกันสองสามมื้อก็สิลืมหลานแล้วบัดนี้
บ่เห็นกันสองสามมื้อ อ่นกันซะแล้ว งงซะแล้ว
ให้น้องไดมอนด์ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากผลงานต่อเลยค่ะ
ครับผม มองหันได้ยินย่าว่าอยากฟังไดมอนด์หัวใจเดิมมานะ
เออ อยากฟังผลงานเพลงเร็วๆ
โอ้ ครับผม พิเศษนะครับพี่น้องทาง
นำห้อยพอ นำห้อยพอ
ครับ
จอมยุทธหน่อยก็เนี่ย
เออ เป็น
เดี๋ยวสิไปเอาเข็มขัดออกมาหมุน
หมุนเป็นที่บ่ล่ะ
เฮ้ย ต้องเป็นที่แล้วล่ะครับ ต้องไปเอามา
ฝากพ่อๆแม่ๆดูแลน้องไดมอนด์นำเด้อค่ะ
แล้วกันนะครับ จากทีมงานเสียงอีสานของเฮานี่แหละครับพี่น้อง
จ้า เอาห่านอีกห่านหนึ่งมาให้บักไดมอนด์แน่
สักครู่นะคะ
คนบ่เบิ่งยายฝ่าย ดีใจนำหลาน ดีใจนำหลาน
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
โอ้ย เนี่ยอาจารย์ใหญ่ฉันมา อาจารย์ต้นตะวันโหราจารย์
ไหนล่ะอาจารย์เนี่ยล่ะ
นี่ ขอบคุณเด้ออาจารย์เด้อ ได้ค่ะอาจารย์ขา
ขอบคุณหลาย
ๆ หมอดูเศรษฐีตัวนี้
หมอเศรษฐี
แม่นจ้า นี่อาจารย์เติ้ล มันคือบ่เห็นเนาะอาจารย์เติ้ลเลย
นี่อะไร ถ่ายวิดีโอเหรอ
หน้าก็คือพ่อใหญ่อยู่ดอก
ไม่ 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 ไม่
ไฟ
กล้องมันนิ่งอยู่นะไก่
เนาะ
นิ่งไหม
เออ กล้องมันนิ่งอยู่นะ
ไป ไป บ้านนี่เขาไป
ครับ ค่ะอาจารย์
โอเคไหมครับทุกคน
เดี๋ยว ไป
จ้ะ
ว่าหลานที่สั่งควบ
ฮะ
หลานที่สั่งควบ
หลานที่สั่งควบบ่ลูก
ซูมใกล้ๆ ให้เขาดูสองมุม
เดี๋ยวอยากฝากควบกับพี่น้องครับ
ซูม อันนี้ซูมคนดู อันนี้ซูมเสียง
เหรอ
เออ
ไปก่อนเด้อ
อันนี้ซูมเข้าไปเลย ให้มันเห็นคนดูเลย
มันไม่ได้ มัน
เล่นกล้องได้เลย เออ ตอนนั้นเล่นกล้องได้เลย ซูมเข้าไปเลย ให้เขาฟังเสียงคนเดียว
มันคนละนี่ไง มันคนละช่องกัน มันจะฟัง
ดึงเข้าเพจไง
พี่หมุนหัวเข็มขัด